โอไคโตะโมจิซังเดสึไคโตะคุงนั่นเดี๋ยวโมจิซังนี่นัตตะโอ้ น้องไคโตะเอาไอ้โมจิมาใส่หัว เป็น โมจิโมจิคุงโมจิคุง
うん、はいはい、わかりました。行きたいのね。
ตัวอะไรเนี่ย ฮะตัวอะไรเนี่ย โมจิซัง อะโมจิคุงดะ
やるから。
โมจิคุงดะ โมจิคุงโมจิคุงเดซึ โม
はい。
โมจิคุงเดสเอาใส่หัวเลยลูก
パパさっきあげたじゃない。
เอาใส่หัวเลยครับ
パパさっきあ
สวัสดีครับผมน้องไคโตะใส่หมวก อะไรนะ โมจิ โมจิครับผมคือโมจิคุงเดสึ ผมคือโมจิคุงเดสึ ใส่พอดีหัวน้องไคโตะเลยนะคะเพราะว่า ช่วงเทศกาลปีใหม่เขาจะเอาโมจิใส่ไว้ในนี้นะคะ <laughs> อายาเอาโมจิออกแล้ว เหลือแต่ถ้วยโมจิ ใส่เป็นหมวกให้น้องไคโตะครับ ไคโตะจะได้ รวยๆเฮงๆปังๆครับ โอ้ <laughs> หนักโมจิแล้วหนหวยแล้ว หนหวยติลูก น้องไคโตะหนหวยครับอะไรเอามามาใส่ให้มาแล้วแล้วเอามาแล้วไปแล้วไปแล้ว ใส่กางเกงผู้ใหญ่บ้านได้บ่นี่ ไคโตะใส่กางเกงผู้ใหญ่บ้าน ไคโตะกึ่งมาหามาม่าหน่อยเร็ว เล่นอยู่ผู้เดียว เล่นอยู่คนเดียวนะคะ ไคโตะคุงเอาซุปใส่หัวเลยลูกเอาซุปใส่หัวเลยโซ เอาใส่หัวเลยลูกใส่เป็นบ่ เราใส่ยังบ่ทันได้เป็นเพอสิเอาใส่หัวมันเฮ็ดบ่ทันได้เป็น มาแล้วมาแล้ว มาเร็ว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 ไวไว มามาใส่ให้เอามาให้มามาใส่ให้เร็วเร็วเร็ว ให้ตัวคนเก่งเบิ่งตะกร้าของเล่นละ ตะกร้าของเล่นนะคะ มาลูก มาเด้อมาเด้อ บ่ไปเล่นเด้ออันนั้นเด้อมามาตีเด้อ มักลือมักเปิดขึ้นเด้อแต่มาม่าไปก่อนนะ no no กันบอกว่า no no นี่บ่เอาเลย บ่ให้เล่นบ่ให้เฮ็ด มาลงมา มาหามาม่าเร็วๆคนเก่ง เอามาม่าไปก่อนนะ bye bye ใครตบมาม่า bye bye นะ นี่จากคนกันนะ ไปทำข้าวผัดก่อนดีกว่า ให้เล่นอยู่ตรงนี้คนเดียวเลย เล่นอยู่ผู้เดียวเลย เอาสิน้ำแม่มาเด้อ อ่ะน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว เล่นอยู่หันล่ะ มากเล่นน่ะ มาม่าสิเล่นน้ำบ่เล่น เล่นคนเดียวเลยครับคนเก่งครับปอมให้ตัวเราอ้วนขึ้นเด้อแต่ผัดเราเป็นบ้าวเราเป็นบ้าวขึ้นแล้วตุปุ ตุมปุติปิ ดูป๊าป๊าหวีผมให้ ตุมินุมิตุมุติมิ ตุมุติมิไคโตะ เอาหวีมามามาหวีผมให้แล้ว髪の毛ちゃんとセットしてじゃパパの頭でもไคโตะ หวีผมให้ป้าป้าในแล้วลูก เอ๊เป็นบ่าวแล้วเด้อน้องไคโตะเด้อ เป็นบ่าวแล้วใกล้สิได้กลับไทยแล้วครับ อะไรやりたいだよパパไคโตะโยย อัมปามันกุรุだよเน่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  เล่นป้าป่าแกล้งอีกแล้ว ป้าแกล้งผีผ้าห่ม ป้าแกล้งผีผ้าห่มอีกแล้ว มาแล้วบนนอนเด จริงๆแล้วป๊าป๊าปูที่นอนตรงนี้นะคะให้น้องเล่นตอนกลางคืนจะได้กลิ้งกันทั่วถึง กลิ้งกันเลยนะคะ แล้ว เวลาดูทีวีก็จะปูแบบนี้แหละน้องกลิ้งเล่น เขาไปเล่นผีผ้าห่มน้ำกันล่ะ <laughs> ผีผ้าห่ม ไคโตโดโกไคโตไปไหนลูกไคโตหายไปไหน อาปาไคโตโดโกเดสกา อาปาไคโตโดโก อาปาไคโตโดโกเดสกา อาปา โดโกเดสกา หาทางออกว่าพอ
いた。 <laughs>
<laughs>
เออเออเออパパと一緒に寝るんだ。
หั
うん。
วเริ่มโตขึ้นบ่ได้ว่ามีคนเฮ็ดก็เฮ็ดเอง <laughs> 自分でやる
おお。パパと一緒に。うん。
自分で確認するの
うん。
เอ้ยออกมาหน่อยเอ้ย หยุมหัวเลยหยุมหน้าเลยหยุมหน้าเลยหยุมหน้าเลยเออว่าได้ป้าป้าบอกคุณยัดตะหน่อย หยุมหน้าเลยหยุมหน้าเลย หยุมหน้าเลย ป้าป้าบอกคุณยารุนะโย <laughs> สีหน้าเลยสี จิ้มหูดังจก 鼻入れて、まだ口入れるよ。やって。
うん。
จูเฮ้ยเพิ่นไปหอมพอ ป๊าป้าใครตัวป้าป้าจูได้โย
うん。
จูจูもう一回จูไคโตะป้าป้าได้สุกี้でしょจูだろจูไปหอมป้าป้าเลยจู
うん。
パパ僕がポイ捨てないで。
ねえねえ。よいしょ。はい、カイト一緒にねねだ。よし。はい、パパと一緒にねねだ。
顔一緒見るならいいけど。
ちょっと、パパと一緒にねねだ。
เล่นผีประหมน้ำกันละ
どこ行くですか、カイト。おーい。パパと一緒にねねだよ。
หนีไปพุ่นแล้วหนีไปพุ่นแล้ว
おい、パパと一緒にねねだよ。おいおいおい。どこ行くですか？どこ行くですか？カイトどこ行くですか？パパと一緒に
<laughs>
ねねだよ。
เห็นแต่หัว
パパと一緒にねねだよ。
เห็นแต่หัวหยอกกันกับป้าป้า
うん。ねね。
ไคโตยาหรือจะยัดเตะตุ้ม <laughs> จุ่มหนวดเลยหนวดเลยมูมิมูมิไคโตมูมิมูมิปะนอชิริมูมิมูมิจ้าจ้าほらมูมิมูมิママと同じมูมิやって <laughs> ตีดักเลยตีดักว่าปับเป๊ะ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 แบ๊แบ๊
ねえ、
ちゃんとやって。
うん。
はい、パパの顔見て。パパ大丈夫？切ってみる。
はいと。
切ってみる。
おい、と。
パパ呼んでるだよ。助けてくれ。เห็นหนาเอาเป่าอยู่เถอะนางเห็นหนาเอาเป่าอยู่สิไข่โตเอ้ยกีปะปะเฮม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 เลยเฮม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 ไอ้โตป้าป้าบาซาชิยาเตกุนเนาะโอ้หนวดให้ป้าป้าขึ้นไข่โตมันไข่โตสิหนวดให้ป้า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 น้องไข่โตไข่โตป้าป้าบาซาชิยารุですかไข่โตเราสินวดให้ป้าป้าอยากนวดให้ป้าป้านะคะ <laughs> จัดการเลยไคโตะ
うん。うん。
ป๊ะป๊ามุมีมุมี ไคโตะนวดให้ป๊ะป๊าครับ มุมีมุมี ป๊ะป๊าได้จื้อบู <laughs>
うん。カイトちゃんとやってよ。カイト。もうやしてよ。カイト。
ป๊ะป๊ามา
出てくれよ。
ปวดหลัง ปวดหลัง
うん。
<laughs> อาโช อาชา ว่าหล่อเซ้ย เราเป็นห่วงพอห่องโอ้ยโอ้ย
うん。
ป๊าป๊าได้จูบูแต่คิดแต่มิ อาชา ใครตกมาโนเตะ ป๊าป๊านักอะไรโนเตะบรูชิราน้อย <laughs> บรู บ่รู้เรื่องผมบ่รู้เรื่องครับ อันว่าเจ้า ป๊าป๊ามาช่วยป๊าป๊าเร็ว มาช่วยป๊าป๊าเร็วบรูว่าสั่นว่า เพิ่นว่าสุดยอดสุดยอด นวดดากให้ นวดดากให้เพิ่นว่าสุดยอดสุดยอด มีสิน้องหมูน้องใครต่อ น้องเราจะไปหากินน้ำ จิบุนได้ทดเตะ